ยืนได้บ้างไหมยืนได้บ้างไหมยืนได้ยืนได้แต่ยืนแบบ งองงองแงงแงงอ่ะ ผมก็ทำได้หมดเลยไปไปมาผมทำได้หมดทุกอย่างนะครับขี้หมาขี้หมาผมก็ไม่อยากเช็ดนะแต่ก็ทำได้เช็ดได้ ตกไหมคือผมเป็นคนที่ทำอะไรแล้วต้องตั้งใจทำเมื่อก่อนผมทำงานนะผมไม่เคยตั้งใจทำเลย นะงานก็ไม่ออกมาดีไม่มีใครชอบเป็นคนขี้เกียจนู่นนะพอเราเริ่มตั้งใจทำงานเราทำอะไรตั้งใจทำและทำให้ดีที่สุดสุดที่เราจะทำได้ งานมันจะออกมาดีเอง แค่นั้นเอง แล้วพอทำไปทำมาเนี่ยพอเราไปเจออย่างที่ผมบอกตอนแรกผมผมก็ไม่ได้คิดนะพอได้หมอได้ฟังจากหมอพูด โอ้เขาเจ็บเขาเยอะนะเขาเจ็บเยอะนะนู่นนี่หมอเขาก็อธิบายเราฟังว่าเป็นนายเจ็บเยอะนะเป็นเยอะนะสงสารเขานะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ ทำให้เราคิดได้ว่า โอ้โห ถ้าเราไม่เอาเขามานี่เขายับเลยนะ เขาวิ่งตามเรามานะอะไรอย่างนี้มันทำให้ผมเออสงสารนะนอนคุณการจับพุงคอล้วงคอจับคอกัน ทำให้เราสนิทกันนะ เขาฝังอยู่ฝังอยู่ฝังอยู่เขาทำทุกอย่างอ่ะทั้งช็อตไฟฟ้าฝังเข็มโอ้ทำทุกอย่างเขาอยากจะให้เปลี่ยนนายหายถ้าเปลี่ยนนายกลับมาเดินได้หายปกติโรงพยาบาลนี้ถือว่าสุดยอด เขาก็อยากสุดยอดนะเขาก็อยากรักษาได้นะ เขาก็ปรึกษาคุณหมอตลอดปรึกษาคุณหมออาจารย์หมอที่เอ่อเกษตร นะเขามีอาจารย์หมอที่เกษตรด้วยนะ อืม อยากทุกคนให้กำลังใจใช่น้องบอก ชื่นชม ผมไม่เคยเลี้ยงหมาขอบคุณครับ โอ้ยเอาเอาอะไรอะสลิงก็แล้วคุณทำไมไม่เอานั่นใส่เยอะผสมเอายัด เอาอาหารใส่นู่นนี่นั่นโอ้โหทำทุกอย่างอ่าไปเอาไปเอายาไปสลิงมามาฉีด ค่อยๆกรอกใส่นายนายก็พ่นใส่หน้าอ้าวเอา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  ถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว คุณชุติมาผมถึงแล้วผมจอดคุยอยู่นี่ไง แรงแรงเขามีอยู่แล้วแรงเขามีอยู่แล้วแต่แรงขาเขาไม่มี แรงใจเยอะมากแรงแรงขาหน้าเยอะมากแรงใจเขาเต็มเปี่ยมแต่แรงขาหลังเขาไม่มี ปัญหาเขาอยู่ขาหลัง คุยถึงที่สองเลยคุณจ้าเอางั้นเลยเหรอ ไม่ต้องทำงานทำการกันแล้วถ้าทองหล่อรักษา ดังใช่ใช่ผมอยากให้รักษาสำเร็จจริงๆ น้องอะไรนะอ่านไม่ทัน น้องตาใสใช่ น้องรถชนมา เป็นคนใช่ ผมว่าชนหรือรถทับ ผมกลัวเขาจะไปนอนแล้วถูกรถทับช่วงหลัง ช่วงท้ายมันหักเลยนะ มันหักเลยนะมันไม่ได้แค่นี้นะมันหักเลยนะ อืมมันหักเลยนะ เหรออ๋อชนอ่าอ่าชนก็ชน เลยร้องนางสันใช่อันนั้นปล่อยผ่านเถอะเนาะ เราเราไปก็พูดไปก็ย้อนกลับมาไม่ได้นะครับ ดึงเพื่อนไหนเพื่อนคนไหนนะคะคุณนาคุณนาดึงเองได้เลย น้ำเต็มโอ่งแล้วมั้ง <laughs> วุ่นวายกับน้ำก็โอ่งเดี๋ยวเถอะ อืมดูแลหนูคิดว่าคนตีครับไม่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 น่าจะใช่คนตี แต่คุณคุณไม่ว่าคุณจะไม่ว่าผมจะเป็นคนบ้าคนบอแค่ไหนเจอเป็นนายผมก็ตีไม่ลงหรอกหมาไม่ได้มีหมาไม่ได้มีพิษมีภัยใครเดินเข้าหมาทุกคนเห่าก็ไม่เห่า อ๋อได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดึงให้นะครับนางฟ้านางฟ้าใจงามเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ เนาะผมผม ใครมันจะตีเปลี่ยนนายลงมาโถเอ้ย หมาดีอย่างนี้ ไม่ไม่เคยกัดใครใครเรียกก็เข้าหาหมด กำลังใจของผมนะก็คือแม่แม่นี่แหละนะไม่ให้กำลังใจ ให้กำลังใจ ให้กำลังใจตลอดนะ อืมแต่ผมว่ามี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 ส่วนที่ดูรถรถเหยียบคือนอนแล้วโดนรถเหยียบนอนแล้วแบบ รถถอยมาไม่เห็นประมาณนี้ไปชนนะชนนะคงคง ก็เป็นไปได้พี่เตี้ยมชเหมือนน้องเป็นนาย ใช่คนมา ก็อย่างว่านะอาจจะโดนคนสติไม่ดีก็ได้ ไม่มาเตี้ยมชอาจจะ อาจจะไปเห่าเขาหรือเปล่า อืม ใช่เนาะไม่เป็นไร อาจจะไปเห่าเขาอาจจะไปเห่าเขา มันเป็นไปได้หมดแหละ คนเรานะจังหวะ ที่เขาจะต้องจาก โลกนี้ไปอยู่ดาวหมา มันจะเจอคนพวกนี้ นะหมาโกลเด้นน่ารักน่ารักเยอะแยะยังเดินไปเดินมาโดนรถชนเลยเพราะว่าคนมันไม่ระวัง คนไม่ระวังผมเห็นหมานะผมชะลอแล้วผมไม่เดาใจหมาแล้วแมว เดาใจหมาที่ไรผมผิดทุกทีเลยวิ่งไปครึ่งทางแล้วมันวิ่งกลับ อยู่คณะสื่อสารมชใจดีนะอืมครับผม ร้านเขาเขาไม่รู้หรอกว่านายแบบอืม ครับพรุ่งนี้รอเลยรวยรวยโอเคให้ผมพูดไหม ใครเจ้าของเดิมอยากรู้จังอย่าไปอยากรู้เลย คุณแหม่มแม่แหม่มแม่แหม่มเนี่ยอย่าไปรู้อยากรู้เลยว่าเขาเป็นใครปล่อยเขา แค่เขาไม่เสนอหน้ามาก็พอแล้ว เอามาทิ้งแล้วยังจะเสนอหน้ามาเป็นเจ้าของแล้วมาตบคว่ำ <laughs> ใช่ <laughs> มันต้องโหดกันบ้างคนพวกนี้โอ้โหกับเพื่อนผมผมมาจะเอาเพื่อนผมมาทิ้งมาโด ปาร์ตี้ไงไม่ปาร์ตี้หรอก ปาปิก้าปาร์ตี้ไม่สนใจหรอกเอาเลยโมโหโกรธเลย มาทิ้งนี่ไงหมาดีๆไงมาทิ้งโถดีหูดีหูไม่พอพวกนี้ตบตบไปคว่ำ เอาหมามาทิ้งได้ไงเอาชีวิตหนึ่งชีวิตมาทิ้ง อยากจะให้เกิดเป็นหมาแล้วผมเอามาทิ้งมั่งนะ เออ ไม่มีปัญญาเลี้ยงไปเลี้ยงเขาทำไมไปเอาเขามาเลี้ยงทำไม ตอนน่ารักเล็กๆก็ชอบมันจังแล้ว พอโตขึ้นมาแล้วไม่อยากจะเลี้ยงละไปนู่นไปนี่หน่อยไปทิ้งไม่มีไม่มี เอ่อสตุ้งสตางดูแลรักษาเขาเอาไปเขาไปทิ้งเลยเยอะแยะเนี่ยลงโซเชียลมันเยอะแยะไปหมด ผมคิดว่าคุณดูแลเขา กลับดาวหมาไปในอ้อมกอดคุณจะดีฝ่าจริงๆอย่าไปทิ้งเลย จะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะคุณรักษาตามตามกำลังคุณน่ะ ไม่มีก็ไม่มีไหนพวกระดมทุนอีกอย่างไม่อยากจะด่า ผมเนี่ยบอกตรงนะบอกบอกตรงนะไม่ได้ระดมผมพูดพูดผมพูดผมไม่บอกพี่ท็อปเลยนะ ว่าแม่แม่เขาดื้อเขาโอนอ่ะเขาพูดผมพูดเลยนะผมไปฟ้องเขาด้วยนะว่าเอาแม่แม่จะด่าผมก็ไม่ว่าหรอก ผมไปฟ้องนะเขาดื้อพี่ผมบอกเขาแล้วว่าไม่ไม่ต้องพี่บอกเขาอยากเขาอยากจะให้ลูกชายเขาเขาอยากช่วยลูกชายเขาบ้างเขาอยากมีส่วนหนึ่งในความชื่นใจว่าเออเขาได้เขาได้ช่วยค่ารักษาลูกชายเขามากมากเล็กไม่เล็กเล็กน้อยๆก็ยังดี เขาบอกไม่เอาเดี๋ยวใครจะมาว่าเราได้เราไม่เอาเราไหวเราทำได้นะ เขาไม่ เขาผมไปฟ้องนะผมไปฟ้องนะ ใครมาด่าผมได้นะผมไปฟ้อง ผมขี้ฟ้องกันนะทำไปเล่นไหม เดินมาลอยลอยมาเลยเดิน ใช่นอนตรงนั้นนอนตรงนั้นตรงนั้นนะคือนอนคอยนะดินที่พี่ยอดถ่ายตรงนั้นคือ เอ่อพี่ยอดนครศรีห้าเป็นคนถ่ายนะเพราะว่าเขามาเจอก่อนผมวิ่งตามมาที่หลัง เขานอนคอยพี่ท็อปนะเขานอนตรงนั้นเป็นร้านขาย ขายก๋วยเตี๋ยวขายก๋วยเตี๋ยวใช่ ใช่มันมีดาบสองคม มันมีดาบสองคมใช่พี่ท็อปเขาไม่อยากให้มีปัญหาเรื่องนี้แต่ผมมั่นใจว่าแม่ๆในกลุ่มเนี่ยที่ดูเนี่ย แม่ๆพวกนี้เขาไม่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นพันคนกี่พันคนเขาไม่มีปัญหาจะมีปัญหาไอ้คนที่เขามาอ่านเจอคนไปโพสแล้วเขามาอ่านเจอเอ้านี่อย่างนี้เอาไม่ได้ไม่ได้เพราะพวกนี้มัน เออเขาเรียกอะไรอ่ะ พิมพ์ง่าย ให้ร้ายคนนะพูดง่าย ชื่นชมคนนะพูดยากมากนะ ใช่เขารอเขารอเขารอเขานอนรอตรงนั้นร้านก๋วยเตี๋ยวพี่เดียวเขาถ่ายอยู่ รักวิเศษมากลิ้นดำ วิเศษไม่เศษไม่วิเศษไม่วิเศษวิเศษตรงไหนอะ เปลี่ยนนายไม่วิเศษหรอกถ้าวิเศษไม่หายไม่ไม่ไม่เดินต้องเดินได้นี่ ใครปากไม่ดีจะตบไหมตบไหม ตบตบเลยนะตบเด้งเลยโอ้โหคุณน้ำหนึ่งโหดจัด พอบอกให้อุดหนุนเสื้อดีกว่าใช่เสื้อดีกว่า ขอบคุณพี่ยอดที่มองเห็นน้องตั้งแต่วันแรกใช่พี่ยอดพี่ยอดนครสี่ห้า พี่ยอดนครสี่ห้าเป็นคนเห็นนะไม่ใช่ยอดนี้นะยอดนครสี่ห้านะผมชื่นชมนะพี่ยอดเขาเป็นคนสังเกตเป็นคนเห็นเอ้ยเขาเป็นคนสังเกตเขาจับภาพมาหมด พี่ยอดนครสี่ห้าเป็นคนที่ชอบสังเกตนะผมผมต้องชื่นชมเขานะ แล้วเขาเป็นคนถ่ายทั้งหมดเลยนะว่าเอ่อเปลี่ยนนายเดินมาหาพี่ท็อปพี่ท็อปไม่ได้สนใจอะไรเขาแล้วก็เดินมาพี่ท็อปเขาก็ดู พี่ท็อปก็บอกเขาไม่ได้สนใจอะไรหมาอะไรมาเดินตรงๆๆแล้วเขาก็เดินจากพี่ท็อปไป เราเดินจากพี่ท็อปไปเสร็จพอถึงเวลาวิ่งปั๊บผมไปตั้งกล้องเอ้ยหมาตัวนี้มาจากไหนพี่ท็อปบอกวิ่งตามมาวิ่งตามมา เราก็เลยเอ๊ะในใจถ้าวิ่งตามไปประมาณสักสองสามกิโลเนี่ยยาวเลยนะ แล้วจริงอย่างว่าเลยเขาไปกับเรายาวนะ เหมือนเขาจะวิ่งให้เพื่อไปดูแลเขาหน่อยเขาเขากัดฟันวิ่งเอาเอาง่ายๆเพื่อนผมแม่งวิ่งกัดกัดฟันวิ่งอ่ะ มีประมาณสามเจ้านะที่โทรเข้ามาเป็นเจ้าของ ปาร์ตี้มั่งชื่ออะไรนี่อีกคนสองคนเอามาสองสามคนเอา ใครก็เชื่อผมไม่เชื่อสักคนผมบอกมันมันมันเดี๋ยวเถอะ ยาเยอะกินก็มั่งขาดยาแล้วก็เลอะเทอะไม่เอาไม่เอา เจ็บแต่สู้ดีนะไม่กัดลิ้น <laughs> เข็นดี ดูได้วิ่งอ้าปากวิ่งแต่เขาวิ่งเท่นะเขาวิ่งเท่ผมชอบวิ่งลอยหน้าลอยตามันช้อนแกงทีมันไส้ ออกก่อนยี่แปดไหมครับเออยี่แปดต้องยี่แปดเป็นนายต้องไปต้องไปเพราะตลาดนี้ชื่อเขาพี่ท็อปตั้งให้เขาเลย พี่ท็อปเป็นอะไรที่ภูมิใจกับหมาตัวนี้นะเขารักหมาทุกตัวแต่หมาตัวนี้เขาภูมิใจมากเป็นนายเป็นอะไรที่เหมือนแบบพี่ท็อปภูมิใจภูมิใจนะผมสังเกตนะเขาภูมิใจ เป็นหมาที่มาทำให้เขาแบบฟูอ่ะใจฟูอ่ะ เอ๊ะทำไมเขามาเนี่ยแบบเขาวิ่งเขาเท่เขาทำให้ทุกคน เหมือนเหมือนเหมือนเสือได้ติดปีกนึกออกไหมพี่ท็อปเป็นเสือ นะพอติดปีกปั๊บบินสง่าเลย นะใช่ไหม คิดเหมือนผมไหมคือพี่ท็อปแบบเขาเป็นเสืออยู่แล้วทุกคนมองเห็นแล้วเอ้ย โหสง่ามากเสือตัวนี้เดินมาสง่ามากแต่พอปุ๊บเปลี่ยนนายมามาติดปีกเลยเขาบินได้เลย ตอนนี้ทุกคนจะเห็นเลยบินสูงทุกคนจะเห็นเลยสง่ามากเลย เหมือนเสือได้ติดปีกนะ ทำให้ทุกคนเห็นนะ ตอนนี้บอกตรงว่าดารา ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่คนไม่ค่อยดูละครนะ คนไม่ดูละครไม่ดูโทรทัศน์เราไปดูซีรีส์เกาหลีไปดูซีรีส์จีนไปดู ละครคุณธรรมในโซเชียลตอนนี้ผมวันนี้คนกรี๊ด ไม่ว่าจะเป็น ดาราในโซเชียลอินฟูต่างๆมาเดินกันมีแฟนคลับเข้ามาเยอะแยะ นะรอวัน คือคือวันนี้อินฟูเยอะมากนะไอ้แฟนคลับนะ ก็คือถ้าเป็นคนในโซเชียล คนในไม่ว่าจะเป็นในต่อต่อหรือในแอปฟ้าเนี่ย คนจะรู้จักคนจะกรี๊ดมากตอนนี้ดาราดาราช่องบางช่องไม่รู้จักเลย วัยรุ่นไม่รู้จักเลยเพราะรู้ตัววัยรุ่นตอนนี้ไม่มีใครดูโทรทัศน์ แทบไม่มีใครดูโทรทัศน์ ทุกคนจะอยู่ในโซเชียลหมดทุกคนจะอยู่ในมือถือหมด ถูกไหม ผมเลยบอกว่านะพวกเราต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน การบันเทิงเราต้องเปลี่ยนนะต้องเปลี่ยน พ่อเปลี่ยนได้ขอบคุณครับเรื่องจริงไม่ดูละครเหมือนกันไม่ดูนะแต่อย่าลืมนะเดี๋ยวพ่อจะมีละครนะพ่อจะมีละครนะ พ่อจะมีละครนะ เดี๋ยวพ่อจะมีละครนะครับ หลวงพ่อเสือค่ายโคลิเซียมนะ ทางช่องเจ็ดสีเนี่ยเขาอยากให้พ่อกำกับอยู่นะ แต่พ่อจะขึ้นแท่นเป็นผู้ควบคุมผู้กำกับอีกทีนะ ไม่ดูทีวีไปเจ็ดปีแล้วปาตีไปอยู่โอ้โห ดูเขาหน่อยเฮิงสารเขาเดี๋ยวมันจะหายไปตอนนี้คุณ ถ้าคนอายุสี่สิบอย่างผมเนี่ยอ่าสามสิบสี่สิบขึ้นเนี่ย สิ่งที่หายไปหลายอย่างมากตอนนี้นะหนังสือพิมพ์กำลังจะหายไป หน้าหนังสือพิมพ์กำลังจะหายไปนะร้านหนังสือพิมพ์กำลังจะหายไป หนังกลางแปลงกำลังจะหายไปซีดีหายไปเทปหายไป ม้วนวิดีโอม้วนวิดีโอเทปก็หายไปหมดแล้วตอนนี้หายไปหลายอย่าง เพราะอะไรเพราะอะไรถึงหายไปเพราะโทรศัพท์ พอโทรศัพท์มาเนี่ยคือเป็นปัจจัยหลักของชีวิตทุกคนต้องมีโทรศัพท์ นะทุกคนต้องเข้าอยู่ในโซเชียลผมบอกเลยว่า บางครั้งเนี่ยนะ โซเชียลมันทำให้โลกแคบจริงเราขอบคุณคุณทำให้โลกแคบ แต่บางสิ่งบางอย่างไม่น่าไปแทรกแซงเขา เรื่องเพลงเนี่ยไม่น่าไปแทรกแซงหรอกเมื่อก่อนเพลงมีค่ามากนะ เด็กสมัยก็เด็กสมัยเนี้ยเคยย้อนกลับไปถามว่าคุณอยู่กันได้ยังไงยุคแปดศูนย์เก้าศูนย์คุณอยู่ได้ไงเมื่อก่อนเพลงมีค่ามากร้าน ตลาดนัดเราไปเดินตลาดนัดผมต้องเดินยังไง on air วันไหนครับยังยังไม่ยังไม่ประมาณสิงหาจะเปิดเปิดเปิดประมาณสิ้นสิ้นสิงหาจะเปิด เปิดกล้อง on air ก็ปีหน้าแหละเนาะ เราดูเราดูเล่นทั้งคู่พอท็อปพอไทยเล่นทั้งคู่ ใช่เพลงสมัยก่อนเพราะทั้งนั้นเดี๋ยวนี้เด็กยังหันมาฟังเลย เมื่อก่อนเราไป ตลาดนัดอะผมต้องเดินยังไงก็ต้องเดินเฉียดไปแผงแผงเทป ยังไงก็ต้องเดินเฉียดไปแผงเทปไปดูตลับเทปฟังเพลงผมต้องมี อาร์ เอส แกมมี่ อาร์ เอส แกมมี่นิธิทัศน์อ่ากีตาร์ นะต้องต้องฟังพวกนี้ฟังเพลงเพราะๆต้องฟังนะ โลกแคบหมายถึงอยู่คนละฝั่งโลกคุยกันได้ผ่านโทรศัพท์ใช่ครับโลกมันแคบมาก ต้องไปหยอดตู้เพลงโอ้โหนี่ของแท้บ้านสวนมะพร้าวสิทธิพรของแท้หยอดตู้เพลงของแท้ แต่ผมไม่เคยเต้นนะผมไม่เคยเต้นข้างตู้เพลงนะหนูสามเจ็ดแล้วยังฟังเพลง โอ้ยพออ๋อคีรีบูลอ๋อคีรีบูล ดังนกเจ็บ ผมไม่รู้จักเลยจริงๆนะดารารุ่นใหม่ๆจริงๆผมไม่รู้จักนะ ผมจะจำเฉพาะดาราช่องเจ็ดช่องสามที่ผมชอบดูในผมคิดว่า เขาหล่อแล้วเขาเข้าตาผู้หญิงตอนนี้นะบอกตรงหน้าตาเหมือนกันหมด ผู้หญิงน้องหน้าตาเหมือนกันหมดคล้ายๆกันหมดผมจำไม่ได้ผมจำไม่ได้จริงๆผมจำอย่างเจ้าบทบาทดาราดังๆอย่างที่ดูแล้วคือเขาเล่นเก่งอย่างเงี้ยผมจำได้ มองกระจายเพียงเธอหลับตาโอ้โหรู้ไหม รู้ไหม คุณแคนดี้ มองกระจายเพียงเธอหลับตารู้ไหมรู้ไหม ไม่ไม่คุณอะรู้ไหม อย่างเท่ครับผม รู้สิ รู้อย่าไปรู้บางครั้งอย่าไปรู้เลยรู้แล้วมันบ่งบอกอายุเรา ผมชอบฟังเพลงเหงานะเหงาของ แองเจิลแต่เป็นแนวของสายสีเพลิงร้องประกอบละครสายสีเพลิงเหงา ผู้หญิงร้องผมชอบเพราะดี เพลงโปรดฉันค่ะ เหงาแองเจิล รู้ไหมรู้ไหมรู้ไหมเพลงของมอใจเขาน้ำหนึ่ง <laughs> คุยสนุกดีนะคุยอย่างเงี้ยก็คือ รู้ไหมรู้ไหมร้องยังไงเลย นะคุณมายาพี่ต้นผมไม่ใช่พี่ต้นเอาแล้ว บอกเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเนี่ย ช่องผมก็บอกอยู่ผมชื่ออะไรผมไม่ใช่พี่ต้นผมเหมือนพี่ต้นตรงไหนเนี่ย ม้วนเทปแกน X ขายดีที่สุดยุคนั้นใช่ศูนย์สี่ แกน X ใช่แกน X แกน X เออบอกเขาหน่อยดิ พี่ต้นนู่นพี่ต้นเลยต้นปากกาเลยครับนอน ทับแมวเรียบร้อยไปแล้วมั้ง พี่ท็อปเปิดให้ดูอยู่ นอนเล่นกับแมวทับแมวไปแล้วมั้ง พี่ต้นบาง พี่ต้นบางละจัน เขาตัดผมใหม่อะ ดาวใจไพจิตรโอ้โหดาวใจไพจิตรนี่ถือว่าโอเคนะ ไพจิตรอักษรนรงค์อืม ใช่พี่ยอดอยู่กับน้องแปะ ครับ ทะเลาะกับแมวทับแมวไปแล้วล่ะป่านนี้ทับแมวไปแล้ว แมวไม่วิกฤตแมวไปแล้วน้องถุงทองโอ้โหมันคงต้นถุงทอง ถุงทอง วันนั้นจะไปปล่อยวัดพี่ท็อปบอก ทรงบางระจันเลยค่ะไว้ตีกับแมว แม่แม่ทำให้ผมกล้าออกกล้องเวลาพูดนะผมไม่กล้าออกกล้องเวลาพูดเพราะว่ามันมันพูดไม่ออกมันมันเหมือนเราก็ยังมี เอ่อความเป็นมนุษย์ทั่วไปก็มียังเขินๆบ้างนะแต่ตอนนี้ไม่ไม่ค่อยเขินแล้วกล้าพูดนั่งกินทุเรียนสองผู้ใหญ่เพลินมากนะ โอ้โห กินทุเรียนป่านนี้นะครับจะโอ้โหจะนอนหลับไหมเนี่ย เหนื่อยยังนะยอด <laughs> เหนื่อยอะไรเหนื่อยคุยเหรอ ต้นขั้วหรือนาย ขี้เล่นนะไม่ค่อยพูด แต่ไม่ค่อยพูดแต่พูดไม่เก่ง ขอบคุณครับ เขาบอกว่าผมมาผมมาติดไลฟ์เขามีคนเขาบอกว่าผมมาติดไลฟ์ มีคนเขาบอกว่าผมติดไลฟ์ผมพูดไม่พูดแล้วพูดไม่หยุดระวังนะอยู่เฉยอยู่คนเดียวอาจจะพูดไม่หยุดวันไหนไม่ไลฟ์อาจจะมีการ ไม่ไลฟ์ก็เฉยๆพี่ผมพูดเพราะว่า มันต้องคุยไลฟ์ไม่คุยไลฟ์ไม่เปิดไลฟ์เปิดกล้องแล้วตั้งไว้ใครจะมาดู เออ ผมคนที่ติดไลฟ์คือไลฟ์ยี่สิบสี่ชั่วโมงผมไม่เคยไลฟ์ยี่สิบสี่ชั่วโมงเมื่อก่อนพี่วันนี้ผมยกตัวอย่างเมื่อก่อนพี่ยอดพี่ยอดนครศรีห้าเขาพาเพื่อนมาคนหนึ่ง เขาเปิดไลฟ์เนี่ย คนเดียวมีคนดูคนเดียวเขาไลฟ์ตลอดเขาไลฟ์ไม่มีช่องว่างเขาไลฟ์จนผมต้องมาสะกิดบอกพี่ ลงไลฟ์มั้งเหอะ ให้พวกผมได้คุยเรื่องเรื่องส่วนตัวกันบ้าง คนเรามันจะไลฟ์ยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ได้จะไม่ให้จะไม่ให้เขา เขามีทุกเวลาส่วนตัวเลยเหรือไม่ได้ต้องต้องมีเวลาส่วนตัวผมถึงบอกผมว่าเออเดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดเดี๋ยวว่ากันบางทีผมเขาอาจจะมีธุระกันเขาไม่อยากให้เรารู้เราก็ปิดไลฟ์ลงไลฟ์ซะก็จบแค่นั้นเอง นะ บางคนเขาไม่เข้าใจบางคนเขาคิดเขาไปเองเขาคิดเขาไปเองเขาคิดว่า เราคุยเยอะเราพูดเยอะ เขาบอกเราพูดเยอะเราติดติดโซเชียลติดไลฟ์ติดนู่นติดนู่นไม่ติดหรอกผมไม่ติดหรอกเฉยๆ เพราะนั้นผมไลฟ์ขายของไลฟ์ขายของไลฟ์ขายของผมจะบอกว่า ไลฟ์ขายของต้องพูดนะไลฟ์ขายของต้องพูด แต่เขาเก่งเลือกถ่ายเขาเป็นคนถ่ายแล้วตัดต่อเขาเก่งเรื่องนั้น เรื่องพูดเขาไม่เก่ง เขาเรียนพูดไม่ได้แปะแปะพอพูดได้แต่แปะพูดเป็นงานเป็นการ ไม่มีทีเล่นทีจริงไม่มีลูกล่อลูกชน อย่างผมยังมีคุยสนุกบ้างเอาคำขำๆมาพูดให้เขา จะโกรธก็หายโกรธผมได้อะไรประมาณนี้ ผมผมผมพูดผมพูดขายเสื้อผมพูดขายเสื้อ นะผมพูดขายเสื้อนะ พี่พรอยู่ออฟฟิศครับพี่พรอยู่ออฟฟิศพี่ยอดคนไหนที่ไปไล่โรงพยาบาล โรงพยาบาลไหนเอ่ย โรงพยาบาลไหน ไล่โรงพยาบาลไหนจ๊ะ โรงพยาบาลเปลี่ยนนายไหมใช่ไหมโรงพยาบาลเปลี่ยนนายใช่ไหม พี่ยอดนครสี่ห้าไม่ได้ไลฟ์ของพี่ท็อปไม่ได้ถือ เพจพี่ท็อปผมเป็นคนถือ ผมเป็นคนถือผมเป็นคนไลฟ์ครับผมเป็นคนไลฟ์คนเดียว นะผมคนไลฟ์คนเดียวครับน้ำท่วมน้ำอะไรก็ไปก็คือ พี่ย้ายพี่ยทุย พี่ยอดเนี่ยเขาจะไลฟ์ช่องเขาเทวดาเดินดิน เดี๋ยวนครสี่ห้าเขาจะไลฟ์ของเขาช่องเขาเลยช่องเขาเลยแต่พี่ท็อปเนี่ย ผมจะไลฟ์ช่องพี่ท็อปบิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ อ่า ลุงยอดเขาไลฟ์เหมือนกันตอนวิ่งผมก็ไลฟ์แต่ผมไลฟ์อยู่ข้างๆพี่ท็อปเพราะว่าช่องเขาต้องอยู่ข้างเขาแล้วผมก็ตั้งกล้องผมเองเพื่อไลฟ์เปลี่ยนนายด้วย นี่นะ หายง่วงแล้ว ผมง่วงผมง่วงผมไม่ง่วงผมไม่ง่วง ขายเสื้อวิ่งนะเสื้อเป็นนายมีมีน่าจะมีเสื้อเป็นนายประมาณสักยี่สิบตัวร้อยตัวร้อยตัวเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวจะเจียดมาเจียดมาขายเพื่อให้เราได้มีโครงการให้เราได้ไปอย่าว่ากันนะที่แม่แม่ยังไม่ได้แต่เราเจียดมาพยายามเจียดมาทุกคนต้องได้ทุกคนต้องได้ไอ้ใครที่เพิ่งสั่งห้าวันสิบวันที่มันใจเย็นๆไอ้คนที่ไหนก็เจียดมาเพื่อมาแบ่งแบ่งขายเพื่อให้มันงานมีสีสันนึกออกไหมถ้าเราไปเฉยๆไม่มีอะไรไปขายไม่มีเสื้อไปขายแล้วเราก็ไม่ได้ไปเราก็ไม่ได้เจอ เอฟ ซี เอฟ ซี แม่ๆทุกคนนะเข้าใจเข้าใจในสิ่งที่พวกเราทำนะเราทำเพื่อคนอื่นนะครับถ้าด่าเราเราน้อมรับ เราน้อมรับเรากราบขอโทษอะไรผิดเราขอโทษอะไรไม่ผิดเราก็ต้องชี้แจงกันอย่าว่ากันอย่าโกรธกันไม่มีอะไรนะครับเราถือว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันนะ สามพัน สี่พัน ตัวของเปลี่ยนนายเนี่ยคือพ่อแม่พี่น้องใจเย็นๆผมคิดว่าน่ารักทุกคนไม่มีใครเลยมีอาจจะหลังบ้านอาจจะมีไปต่อว่าเรื่องเรื่องราคาบ้างเรื่องช้าบ้างอะไรบ้างแต่เขาไม่ได้เกี้ยวกาดไม่ได้บอกโอ๊ยไม่เอาแล้วฉันไม่เอาแล้วอย่างนั้นอย่างนี้ด่าดูสารพัดสมัยไม่มีนะไม่มีนะไม่มีนะ ไม่มีนะแม่แม่ไม่มีนะ ไม่มีไม่มีรอได้รอต้องรอได้รอได้เดี๋ยวจะมีคอลเลกชันต่อต่อไปใจเย็นๆใจเย็นๆสำหรับเปลี่ยนนายทุกคนต้องมีผมเสนอไปแล้วพวงกุญแจตู้ตาตัวสักเท่านี้แล้วเป็นพวงกุญแจให้ให้สะพายกระเป๋าเป้อะไรกันเนี่ย มีมีไม่ต้องกลัว แน่นอนนะครับ อืมอย่าต่อว่าเรื่องคำการทำเอาราคาเลยทำบุญทั้งนั้น เพราะว่าอย่างน้อยน่ะต้นทุนน่ะเขาเอาไปแล้วหนึ่งห้าศูนย์เข้าไปแน่นอนร้อยห้าสิบบาท เนาะเนี่ยโอนสี่ร้อยเขายังไม่เครียดเลยทำบุญจะไปอะไรกันนักหนาอย่าไปเครียดนะบางคนมีน้อยใจเนื้อเนื้อต่ำใจแต่เขาไม่ได้เกี่ยวกาด เขาไม่ได้เกี่ยวกาดเขาไม่เกี่ยวกาดคืออะไรโวยวายเอ้ยอย่างนี้ฉันไม่ยอมไม่มีไม่มีอธิบายปั๊บเขาเข้าใจ เขาเข้าใจพี่ท็อปทำไมถึงลดให้เหลือสามร้อยเสื้อวิ่งเพราะว่าบางคนซื้อเปลี่ยนนายไปแล้วแต่ยังไม่มีเสื้อวิ่งเอาเอาเสื้อหน้าเอาเสื้อเอาซื้อสองตัวนี่ เอาไปหน่อยลดไปนิดนึงนะถือว่าช่วยๆกันไปเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีพี่ท็อปคิดแบบนี้นะไม่อยากเบียดเบียนถึงบอกว่าซื้อสี่ร้อยมันเอาขอบคุณมากคุณแดงนะครับคุณแดงนี่ไม่ผมว่าใจดีอ่ะสบายอ่ะ ทำบุญอ่ะเอาอย่างน้อยนะ อิ่มบุญน่ะ อิ่มบุญมีความรู้สึกว่าถ้าเราเห็นบ้านสุดท้ายขึ้นมาเนี่ย ทุกคนในเนี้ยในโซเชียลหรือว่าคนที่ซื้อเสื้อคนที่ร่วมกับเปลี่ยนนายทุกคนภาคภูมิใจว่าหนึ่งในนั้นมีเงินฉันด้วย หนึ่งในนั้นมีแรงศรัทธาของฉันด้วย พี่ท็อปไม่เคยบอกว่าเป็นของเขา เป็นแค่เป็นสิ่งที่เขาริเริ่มมา ริเริ่มมาเพื่อทุกคนได้มีส่วนร่วม และให้เขาเป็นคนไว้ใจเขาเป็นคนตัดสินใจเลือกคนเข้ามาอยู่ในบ้านสุโขทัย สอง เขาไม่ทำก็ได้ เขาไม่ทำก็ได้เนาะเขาไม่ทำก็ได้นะไม่ทำก็ไม่เดือดร้อนเนาะ แต่เขาอยากทำเพราะอะไร เขาเห็นคนแก่เขาสงสารเขาขี้สงสารคนแก่พี่ท็อปอ่ะ ใช่เอามาเท่าไหร่ก็หมดก็คือผมถึงบอกว่าตอนนี้ร้านทำไม่ทัน